เรื่องนี้ไม่มีใครรู้นาวินต้าร์เล่านาทีหมดสติ อาการแย่ฟื้นแล้วจำเมียตัวเองไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์สุดช็อกที่ไม่มีใครรู้มาก่อนสำหรับนาทีชีวิต ดร.นาวิน เยาวพลกุล หรือนาวินต้าร์ เป็นฮีทสโตรกหมดสติ หัวใจหยุดเต้น ซ้ำตื่นมาจำหน้าภรรยาไฮโซน้ำหวานพัสวีไม่ได้ ล่าสุดทั้งสองได้ควงคู่มาเปิดใจในรายการ เคยเกิดเหตุการณ์เป็นฮีทสโตรกตอนนั้นเป็นงานวิ่งของ UN ที่ไทย อากาศอบอ้าว
ประมาณเกือบ 40 องศา กำลังวิ่งเข้าเส้นชัยอยากเอาชนะ อยากเข้าเส้นชัย คล้ายๆกับเกิน limit ตัวเอง ถึงจุดนั้นก็สลบไปเลย ยังไม่เข้าเส้นชัยหมดสติไปเลย รู้สึกตัวอีกทีอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ในหัวจำอะไรไม่ได้ นึกออกแต่ว่ากลัวลูกเป็นอะไร ทั้งที่ลูกไม่ได้ไปด้วย จะถามว่าลูกเป็นอะไรไหม ก็นึกชื่อลูกไม่ออก ช่วงนั้นไฮโซน้ำหวานกำลังตั้งท้องลูกคนที่2ได้ประมาณ 6 เดือน มีเลขาโทรมาบอกว่าให้รีบไปโรงพยาบาล ก็รู้อยู่แล้วว่าอาจจะแย่ กำลังออกจากบ้านไฟก็ดับ ต้องปีนออกมา ตอนนั้นคิดว่าไม่อยู่แล้ว เพราะโรงพยาบาลบอกให้มา เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเห็นพ่อสามีร้องไห้ พอสามีเริ่มฟื้นกลับจำภรรยาไม่ได้อีก ทางนี้หนุ่มต้าเผยว่าตอนนั้นเหมือนเพิ่งฟื้นคืนสติ มันยังเบลออยู่ ในใจไม่รู้จะพูดอะไร รู้สึกผิด ไม่อยากให้เขาเห็นเราเป็นแบบนี้ แต่ไม่สามารถพูดออกมาอธิบายได้ ซึ่งอยู่ ICU เป็นอาทิตย์ หมอบอกว่าหัวใจหยุดเต้นเป็นระยะ ส่วนความจำหลังจาก2 ชั่วโมง ก็เริ่มจำได้แล้ว เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้มาก่อนเลย